ช่วงอร่อยรอบครัวโดย Image Holiday เราอยู่กันที่จังหวัดนครปฐม วันนี้คุณเอและคุณนิรุตพาคุณผู้ชมมาบุกถึงบ้านของคุณพานีหรือคุณเมาเพื่อนของคุณนิรุตนั่นเองครับ เจ้าของแบรนด์ @Mouse by Pani ในวันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับการทำหมูผัดกะปิกระเทียมสด ในแบบสไตล์คุณพานี มาดูกันว่าวิธีการทำและรสชาติจะเป็นอย่างไรไปลุยกันเลยครับ
มาสวัสดีครับ
ส
พี่เมา
สวัสดี
วัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาอาศัยปากอาศัยท้อง
ค่ะ
คุณผู้ชมเราอยู่กับพี่เมาครับพี่เมาเป็นเพื่อนคุณนิรุต
ฝากพี่มา
เรามาที่นี่เพราะว่าคุณนิรุตการันตีบอกไม่อร่อยให้ตัดหัวเลยบอกอย่างนี้เลยบอกว่าเพื่อนผมคนนี้เนี่ยทำกับข้าวอยู่กับวงการกับข้าวมานานแสนนานเดี๋ยวรู้จักกันกี่ปีแล้วครับโทษนะ
ตอนนั้นอายุ27
ตอนนี้ยี่
อันนี้72
กลับกัน
กับการตัวเลขมันกลับ
27 72
ประมาณ50 ปี
ประมาณนั้นแหละ
อยู่ในวงการอาหารมา50 ปีนะฮะอยู่ตั้งแต่ต่างประเทศกลับมาในประเทศนะฮะสร้างชื่อเสียงประเทศไทยเราเยอะแยะไปหมดเลยแต่ที่ผมรู้จักเนี่ยเพราะว่าแกฝากน้ำพริกไปให้พวกเราทานกันเวลากองถ่ายเราตะเวนไปต่างประเทศเนี่ยครับ
โอ้ย เนี่ยไปตะเวนหมดเลยหัวเห็ดเจ็ดย่านน้ำอังกฤษฮ่องกงไปแสดงทำอาหารอะไรต่ออะไร
ครับ ครับ ถ้าชอบอาหารของพี่เมาส์ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะฮะที่
ทานได้นะคะข้าวแกงมีข้าวแกงชุดใหญ่ๆ
ฟู้ดคอร์ ทมีร้านใหญ่ๆอยู่ที่นั่นเลยฮะนะครับแล้วก็นี่มีเรื่องของออนไลน์วันนี้จะมาโชว์หมูผัดกะปิกระเทียมสด เดี๋ยวกะปิของพี่เมาส์จะมีเป็นแบบนี้ฮะ
ไม่เราจะไปใช้เป็นก้อนๆเนี่ยไม่ได้
อ๋อเคล็ดลับเคล็ดลับ
พอมาถึงสมมติ เราลงกระทะปั๊บเนี่ยเรามานั่งทำกะปิอย่างเงี้ย
ผมทำอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ไหม
โอ้ผิดมาตลอดชีวิต
ผิดตลอดผิดตลอด
มันจะก้อนเกาะไปแล้วต้องมา
อ๋
อันจะเกาะ
ขยี้
อ
ไปจริงแล้วเนี่ย
ครับ
พี่ทำยังไงจ๊ะ
พี่เอากะปิเนี่ย ยีแล้วก็น้ำมันถ้ามีเครื่องโมลินิกก็ปั่นไปเลยกับน้ำมัน
อ๋อ
น้ำมันอะไรคะ
น้ำมันพืชน้ำมันที่เราจะผัดเวลา
น้ำมันที่จะใช้ผัด
มันอยู่มันนุ่มมันนุ่ม
เราผัดจริงๆเราก็ใส่น้ำมันจริงน้อยหน่อยเ
น้อยหน่อย
ครับ
พราะไอ้นี่มีน้ำมันแล้ว
มีน้ำมันละ
ครับครับ
หมูก็จะฉ่ำ
ครับ
เอาละมาเอาเลย
เอาเลยสิ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
เอาเลย
เอาสิ
เอาเลยครับ
พี่นะใส่น้ำมันพืช
ใส่น้ำมันลงไป หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาพี่เมานะ
เนอะ
ใช่
เจอที่บำรุงราษฎร์มั้ง
ทำไมอ่ะ
จะบำรุงราษฎร์ใช่ไหมฮะชื่อจริงนามสกุลจริงครับพี่เมาฮะ
ทำไมพี่
อ๋อพานีค่ะพานี
พี่พานีฮะ
นามสกุลอะไรคะ
ค่ะ
นามสกุลอะไรคะ
พานีเหมือนประสิทธิเวช
เหมือนประสิทธิเวช
อ๋อเป็นอะไรกับพี่วิรศักดิ์เป็นน้องเหรอคะ
มายุชัยเป็นน้อง
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่พี่เป็นน้องนะ
คุณผู้ชมเห็นไหมล่ะ
มาเขาเป็นน้อง
เอาพี่ใส่กระเทียมกับ
อ๋อ
เรา
หอมไปเจียวให้หอมก่อน
ครับ
ค่ะต้องให้หอมก่อนแล้ว
ครับ
ให้หอมเหลืองเหลืองก่อน
เราก็เอาพริกเนี่ย
ครับ ครับ
พริกขี้หนูสับ
สับ
ทำไมพี่ต้องใช้พริกแดงจะใช้พริกขี้หนูเขียวไม่ได้จ้ะ
สีสวย
อ๋อต้องการสี
พริกเขียวถ้าไม่ดีเหม็นเขียว
เหม็นเขียวใช่
อ๋อ
แต่พริกขี้หนูแดงเนี่ยมันจะมี
แต่พริกขี้หนูแดง
นี่ดูการใส่เราต้องมีการแบบ
น้ำมันอยู่เยอะนะพี่ใช่ไหม
ได้
มันจะมีน้ำมันอยู่เยอะ
ผัดเลยค่ะผัดเลยผัดเลยอยากผัดผัดเลย
ครับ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  เอาเลย
ผัดเลย
อ๋อพอสีสวยปั๊บพี่จะใส่หมูแล้วใช่ไหมตอนนี้
อาจจะใส่หมูให้สุกๆไปก่อน
หมูนี้ใช้ส่วนไหนครับพี่เมาครับ
คนอื่นใช้อะไรไม่รู้แต่พี่ใช้คอหมู
อ๋อใช้ส่วนคอนะครับนี่หมักอะไรมาก่อนฮะ
เพราะว่ามันมีมันไงไม่หมักอะไร
ไม่หมักอะไรเลยนะครับพี่เมาเชิญครับผม
คือ อ่ะตอนนี้เราก็จะใส่กะปิ
ยังหมูยังไม่เสร็จเลย
ไม่เป็นไรผัดลงไป
นี่มันรวนเองอะ
ทะเลาะกันอีกแล้ว
กี่ช้อนจ๊ะ
2 ช้อนไม่ต้องเดี๋ยวเค็มมาก
นี่เดี๋ยวเข้มมาก
นี่พี่ใส่น้ำปลาไปอีกทำไม
ใส่น้ำปลาไปนิดนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่นิดนึงไม่งั้นไม่มีหอม
กะปิมันก็เค็มอยู่แล้ว แล้วตอนไหนพี่จะใส่กระเทียมสดนี่ยังไม่มีกระเทียมสดเลย
ไม่มีหอมน้ำปลา อย่าง
ไม่มีกระเทียมเจียวแล้วกระเทียมเจียวพี่ก็
นี่ผัดเฉยๆนี่ถามอยู่แล้ว
เอาใส่น้ำตาลทรายนิดนึงใครอยากกินลูกโดด
ตอนความเท่ฮะ
ผมชอบลูกโดดมาก
ลูกโดดโอ้โห
ลูกโดดเอาตอนนี้แหละมันจะเป็นหมูผัดกะปิกระเทียมสดละ
อ๋อ
นี่ ผมว่าหน้าตามันสวยมากอะพี่เมาส์ผมไม่เคยเห็นอย่างนี้ไง
แล้วมันจะมีอันนี้นะหมูผัดกะปิ
ผมไปสั่งที่อะไรนะมันจะเป็นกะปิดำๆมากับหมูเลย เฮ้ยนี่สีมันสวยมากพี่
มันไม่เป็น นี่เราบอกแล้วมันไม่ติดกระทะเห็นไหม
สีเขาสวยมาก
นี่ไงไม่ติดด้วยเห็นไหม
สีสวยมากฮะ
เดี๋ยวก่อนผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมสีว่า เขาดูแล้วไม่เหมือนหมูผัดกะปิเลย
สีเขาดูดีมากนะ
เหมือนกับหมูผัดพริก แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วมีพริกสดเท่านั้นเองอ่ะ
คุณผู้ชมผมไม่ได้หิวเท่าไหร่ฮะผมแ
พี่เอ๋ข้าวเปล่าน้ำปลาพริกหน่อยไหม
ค่ได้ยินฝีมือพี่เขามานานแล้วเขาบอกว่า
พี่เอ๋ พี่เอ๋ข้าวเปล่าน้ำปลาพริกหน่อยแล้วอิ่มไปถึงเย็นเลย
เขาเก่งเรื่องน้ำพริกมากทีเนี้ยหมูเนี่ยผมไม่เคย
อร่อยมากอ่ะ จริงๆพี่มาอันนี้ไม่ได้ยอนะเราเป็นเพื่อนกันมา50-60 ปีแล้วนะ ไม่เคยกินหมูผัดกะปิอร่อยอย่างนี้ จริง
<laughs>
จานนี้กี่บาทพี่
เราทำเป็นกล่องหมด
นั่นเลย
กล่องละ100 บาท
ร้อยเดียวเองฮะ
ขายอย่างละร้อยอย่างละร้อย
อร่อยมากคุณผู้ชมรสชาติทำดูแล้วไม่น่าจะยากอะไรแต่รสชาตินี่ยอดเยี่ยมเลือกส่วนหมูที่เป็นคอหมูเขาอร่อยเวลาผัดส่วนกะปิที่ถูกปั่นกับน้ำมันเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเนียนหมดเลย
อืม
พอเนียนเสร็จแล้วพี่เมาส์กล้าใส่น้ำตาลเขามีกระเทียมรอบแรกก่อน
ใช่
แล้วมีกระเทียมรอบสองมีกระเทียมสดนะฮะแล้วก็ใส่ลูกโดดลงไปรสชาติก็จะมีเค็มมีหวานรสชาติเป็นข้าวคลุกกะปิชั้นดีอ่ะคุณผู้ชมแต่มีเจ้าเนื้อหมูอร่อยอร่อย
ไป ซอย มีหมูหวานเสร็จเรียบร้อยเลยมีกระเทียมนะมี
ใช่แล้วมีพริกลูกโดด
อัน
หอมแดง
คุณผู้ชม
เนี้ยได้เลย
อยู่เลย
เนี่ย
อันนี้ได้เลย
คุณผู้ชมครับมีอาหารอร่อยอร่อยอีกเพียบเลยต้องไปดูที่
ไม่ใช่แค่นี้นะ
@mouse mouse MUSE ใช่ไหมฮะ MOUSE mouse ที่แปลว่าหนูฮะ by พานีคุณผู้ชมฮะเข้าไปดูและแอดเป็นเพื่อนแล้วก็
แล้ว
พี่เมาส์จะเอาความอร่อยส่งถึงบ้านแบบนี้นี่ไม่ได้ยอกันเองครับเพราะแกฝากน้ำพริกไปให้ทานบ่อยผมชอบหมูผัดกะปิกระเทียมพริกสดเมนูนี้
พี่เอ๋ พริกสดสุดยอดเลย
ทำไม่ได้ยากฮะสุดยอดคุณผู้ชมครับ
อร่อยมาก
ครับสัปดาห์หน้าเราไปไหนไปดูยอดฝีมือที่ไหนทำกับข้าวอย่าลืมติดตามชมนะครับวันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เมาขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากพี่เมาส์
อร่อยจริงๆนะครับอร่อยมากเลย
ขอบคุณมากๆครับ